มึงสิโดนเนา
มึงอะไร
มึงอะมึงอะเอาไงอะเอาไง
มึงอะไรมึงเรียกกูว่ามึงจะเอาเนี่ย
โอ้โห เอาอีกแล้วครับ
เดี๋ยว
เฮ้ย
พ่อ
เฮ้ยเฮ้ย
แม่เดี๋ยวโอ๊ย
อิ
แม่แม่แม่เดี๋ยวเดี๋ยวแม่
อีโน่อิไออิ อีโน่มึงมึงมาห้ามทำไมเนี่ย
โอ้โห
ชิบหายเป็นไงมึงไม่มาห้ามป่านนี้มึงเละคาตีนกูแล้ว
อ๋อกูเละแล้วฮะกูเละแล้วฮะ
อีตี ทำไม ไง
ทำไมล่ะไอ้สัส
มึงด่ามึงเรียกใครไอ้นี่กูคุณล่วงมึงเรียกใครไอ้
มึงอะ มึงอะ
มึงเรียกเหรอมึงไม่ไอ้หนูจับทีหนูจับ แหม
แหม
มึงนี่นะ
แกนี่น่ากว่า
เดี๋ยวนี้เนี่ยมาก้อนนี่ไม่มีเดี๋ยวนี้ขึ้นนะอีหนูจับไปได้แน่ลูก
แกล้งกับกูเหลือเกินไอ้สัส
อีหนู
แม่
ทำไมมึงมาช้าจังลูกกูเกือบตายแล้ว
เดี๋ยวนะครับ
แล้วก็ไปทำเก่งกับเขา
อะไร
เดี๋ยวนะครับ
วะ
ไอ้เติ้ล วันนี้มึงเป็นพ่อนุ่นเหรอ
ก็ดูก็ดูพวกมึงให้เรื่องที่ชิบหายมึงให้เรื่องนับวันยิ่งเด็กกูแม่งนับวันยิ่งแก่ นี่ถ้าเกิดมึงเล่นเรื่องไม่เรื่องนะกูไม่นอนติดเตียงเลยหรือไง
แม่แต่ดูไปดูมาพ่อกับลูกก็หน้าเหมือนกันไหนลองเทียบดูสิหนึ่งสอง
เป็นยังไง ไอ้ขาย
เหมือนกันที่ไหน
ทำไม
ดีนะลูกมันโตมาแล้วมันสวยมันสวยติดกูถ้าหน้ามันมึงแล้วก็นะเหมือนเฮีย
มึงนะสิอีเหี้ย
ฮะมึงพูดอะไรนะ
อ๋อสวยเหมือนแม่จริงๆนะเนี้ย
พ่อ
อุ้ยอะไรลูกขึ้นบ้านขึ้นบ้าน
แม่ ตีกันอีกแล้ว
ว่าไงลูก
อ๋อ
ตีกันทุกวันเลยไม่อายชาวบ้านชาวช่องเขาบ้างไง
ไม่ได้ตีกันอีหนูพ่อกับแม่แค่นัดกระชับมิตรกันเฉยๆ
ใช่ลูก
เดี๋ยวความรักมันจะเหินห่างกันไปมากกว่านี้
พ่อ
จ้า
แม่
ว่าไงลูก
ฉันเนี่ยนะอุ๊ยไปรับรางวัลก่อน
โอ้ยของพ่อเองลูกอันนี้ลูกบ้าน
โอ้โห
อันนี้อันนี้ลูกบ้านพ่อเอง พ่อต้องสมควรได้กูตื่นมาอะไรตั้งแต่เที่ยง
รางวัลยาวเฉียวมึงจะบอกนะคนติดรางวัลเป็นเมียใหม่มึงนะ
เมียห้าอะไรนี่ลูกบ้านกูนี่มึงเห็นไหมกูนะคนนี้เขาก็เอาผลมงผลไม้มาฝาก
ขอบคุณทับหน้าด้วยนะคะ
แม่
ผลไม้มีมาให้กูทุกวันแต่แม่ไม่ต้องผลไม้มาก็ได้เอาตังค์มามั่งก็ได้ ขอบคุณครับแม่ ฝากให้แม่ไหมอืมขอบคุณครับ ได้จ้าอุ้ยใจดีเนาะพวกแกเนี่ยขอบคุณครับ อุ้ยรางวัลลูก เห็นไหมล่ะมึงดูกูเนี่ย เขาเรียกว่านกที่ตื่นเช้าจะได้นอนตัวใหญ่เสมอ กูแห่ขี้ตามอะไรสดตั้งแต่เที่ยงมึงดู ว่ากูจะได้ขนาดเนี้ย ทำไปทำมาชักเกะกะกูแล้ว
พ่อ
โอ้โห
อะไรอีหนู
ฉันถามแกหน่อยเถอะ
วะ
เนี่ยลูกสองคนเนี่ยนะ
อืม
ฉันน่ะชื่อสวย
อ่ะ
ทำไมแกตั้งชื่อให้ฉันว่าสวยเนี่ย
เอาจะอะไรแล้วอีหนูเดี๋ยวกูมาคุยด้วยกูเอาตังค์อีกกระทอกมึงก่อน ขอบคุณครับ
แม่เดินรอบเดียวไม่พอเดินทั้งสองรอบอย่าให้กูรู้นะว่าสองคนจะคิดอะไรกันนะมึงโดนกูแน่
มึงก็ดูสภาพเขากูจะไม่คิดอะไรได้
กูเอาหัวแตกเลยนะ
ไอยังป่วยเลยมึงดูนะ ไอครับ
แหม่เว้ยวันนี้พอเป็นตัวพระเอกนี่
อะไร เป็นยังไง
รางวัลบานเลยวันนี้
นี่กูยังไม่ใส่หัวหมอนนะก็กูใส่หัวหมอนนะโน้นเนชนกกับกิดดาก็สู้กูไม่ได้ กูยังไม่ใส่มาแค่นั้นแหละ
แม่ทำมาพูด
ต้องขอโทษท่านผู้ชมสักครู่หนึ่งนะครับพอดีว่าช่วงนี้น้องเต้นต้องหาเงินเยอะนะครับเพราะว่าอีกเดือนกว่าๆยี่หวาก็คลอด
ครับ ใช่
โอ้
แล้ว
มึงพูดอะไรไม่เกรงใจเมียกูนั่งอยู่นี่เดี๋ยวกูก็หัวหลังค้างแตก
ไม่เป็นไรหรอกกูยอมได้คนเนี้ยเพราะเมียตัวจริงของมึงกูจะพูดอะไรได้ล่ะ
มึงยอมได้กูยอมไม่ได้ไม่ใช่เมียกูนี่
จ้ะจ้ะ
อ่ะอีหนูเมื่อกี้หนูถาม